สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับซีบรานะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าจัดซันจินะครับ ขาดำเนาะ เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีความเท่ครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกับโซโรจูโร่เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นอดีตตัว meta ในตำนานเลยนะจริงๆ เมื่อก่อนช่วงเกมเปิดใหม่ๆตัวนี้โอ้โหเตะอย่างโหดนะครับ โอเคครับวันนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะไป มาครับมาอยู่กับตาแรกกันดีกว่านะครับ โอ้โห ทีมก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ทีมเราเนาะก็ไม่ได้แย่เนาะ แต่ว่า ตัวป้องกันมีแค่ตัวเดียวนะครับ มีแต่บิ๊กมัมคนเดียวนะครับ ที่สามารถปั๊มเกตธงได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความเทพของซันจิตัวนี้กันดีกว่านะครับ โอ้โหมา แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าซันจิของผมเนี่ยเวลแปดสิบเจ็ดเนาะ ก็เหรียญไม่ได้โหดมากเนาะ เวลมันยังไม่ตันเนาะโอเค เอช พี นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เขานิยมส่งสติกเกอร์ให้กันเนาะเนี่ยก่อนเข้าเกมเนี่ย ติ้ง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  มา ดึงธงไปก่อนครับ ให้เพื่อนดึงโอเคเออสเน็กแมนเพื่อนเอ้ยทำไมมันไม่ดึงข้างบนวะช่างมันมันเป็นอะไรเนาะ ไม่ซีเรียสครับ ยาวๆ มาเดี๋ยวกูดึงเองมา เอาอะไร หนึ่ง โอ้โห มันมาว่ะ เอาโดดโดด ตามมาไหมกูว่ามันต้องตามมาต้องตามมากูว่าไงมามาอุ้ย เอ๊ะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ระบบเกมมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ เนี่ยผมบั๊กบ่อยมากเลยจริงๆบางทีผมโจมตีศัตรูนะครับมันจะขึ้นเป็นออร่าสีทองอะครับทั้งที่โจมตีโดนนะใครรู้ก็บอกทีนะครับว่าเป็นเพราะอะไรโอ้โหว้าวไปนะครับ skill ของซันจินะครับ skill ม้วนนะครับม้วนเตะ skill ที่ผมเพิ่งใช้ไปนะครับเป็น skill ที่โดนยากมากนะครับจริงๆผมคนนึงกะไม่ค่อยเก่งเนาะเพราะไม่ค่อยได้สัมผัสตัวนี้เลยนะ ตายไปหนึ่งครับ แตกไปดี ดึงโทงไปก่อนเนาะ โอ้โหอีกทีแม่งติดบูทไวจังวะ อย่างนี้ตายดิไม่ไหวนะเว้ย เอาไปเอา เอช พี ก่อนดีกว่า มา ยาวๆอยู่กับซันจิยาวมา มา เอาตามมาครับแชงคุดเนี่ยจริงตามมา ตามมาตามมาเอายังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้โห ผมรู้สึกว่าผมเตะก่อนมันจะเคาน์เตอร์เนาะแต่มันเนี่ยเห็นไหม เหมือนมันบั๊กอ่ะอย่างทุกทีนะครับผมใช้เอสเนาะบางทีผมคิดว่าผมเคาน์เตอร์ก่อนนะนะแต่แม่งบางทีมันไม่เคาน์เตอร์ให้อ่ะ ใครเป็นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งอีเมลแจ้งเรื่องไปที่บันไดดูเนาะ โอ้โห มาวะ อืม ผมยังไม่ตัดคลิปออกนะครับเพราะว่าเคยมีคนบอกผมว่าเวลาจะสลับตัวนะก็ไม่ต้องตัดคลิปก็ได้โอเคผมก็ไม่ตัดแล้วเนาะ เราก็มาอยู่กับคู่หูมันเลยนะครับโซโรจูโร่เนาะ คู่หูของซันจินะครับ คู่หูคู่ฮาเนาะสับไปครับแตกไปดีครับโอ้โหสองถึงสองนะครับ โซโรจูโร่ของผมนะครับ เวลเท่าไหร่นะจำไม่ได้วะจำไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับใส่เหรียญ Attack มาเลยเนาะ Attack มาประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะไม่ได้เข้าดูไม่ได้สับเปลี่ยนเลยเนาะ ก็หาไปสองเดือนเนาะไม่ได้ไปแตะอะไรเลย หนึ่งสอง โอ้โห ยากนะเนี่ย โอ้ยชุนมูลว่ะจังหวะนี้อยากมี skill สับสองดาบจังเลยโอนิกิรินะครับ ถ้าโดนตายแน่นอน โอ้โห โอ้ยอุรุจิตัวนี้มันแรงจริงๆครับ หมัดหกราชานะครับ ตายอย่างเดียวโอ้โหโคตรแรงครับ ฟูจิโทระก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างถึกเลยนะครับทุกคนดูครับ ถึงโคตรพ่องโคตรแม่งมันอ่ะโอ้โห ดูนะครับ สับครับไม่แตกว่ะโอ้โห ไม่แตกนะครับ โคตรโหด ใช้ได้ไหม โอเคครับชนะไปครับสำหรับตาแรกนี้นะครับซันจิโชพาวได้ครึ่งเกมเองนะ <laughs> ตานี้โซโรจูโร่ไปยาวเลยเนาะได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับสำหรับตานี้ โอเคครับคะแนนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อเลยดีกว่าปะ มาครับ ตานี้ก็มาอยู่กับด่านมารีนฟอร์ดนะครับ โอ้โหช่วงนี้ตั้งแต่กลับมาเล่นนี่เจอด่านมารีนฟอร์ดนี่บ่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาโซโรจูโร่ลงไปก่อนเนาะ ซานจิเดี๋ยวเอารีวิวท้ายเกมเอาสำหรับตานี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันมีซานจิแล้วไงเออไม่อยากเอามาซ้ำอ่ะเออประมาณนี้ อีกทีมนะครับคาตาคุริสองเวอร์ชันนี้เนาะ เวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันเก่าคาตาคุรินี่มันจะเป็นเน้น damage นะครับ สำหรับตัวใหม่มันจะเป็นเน้นป้องกันเนาะ skill มันเออเออยังไม่รู้สำหรับผมนะผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับตัวใหม่คาตาคุริเนี่ย มาครับ ไปเลยเพื่อนไปเลยโอ้โห ทีมเราไม่มีตัววิ่งนะครับ runner ไม่มีเนาะ ออกมาแต่ attacker กันเลยนะเนี่ย เราสับห่างๆอย่างห่วงๆนะครับชกตายไปหนึ่งครับ มาดีโอ้โหเนี่ย skill มันเอายังไงทำอะไรของมึงครับเพื่อนโอ้โห ดีว่าอยู่คนละทีมนะอยู่ทีมเดียวกันที่ผมด่าในใจนะแบบพ้องประมาณนี้แหละ โอ้ย skill มันร้ายว่ะ แชงนี่โหสัตว์ได้โกงเหมือนเดิมนะครับ สับไปครับไม่โดนว่ะโอ้โห ตายไม่ตายครับ ไม่ตายก็จะเลี้ยงไม่โตครับบอกเลยโอ้โห โอ้ ทีมนั้นตอนนี้ตายสองเนาะ หนวดดำแม่งมึงโกงโอ้โห โอ้โหไปไปเอาคาตาคุริก่อนหนึ่งสองสามโอ้โหไม่ตายโอ้โห คาตาคุริแม่งจะตายอย่างแล้วเนี่ย เอาผมตายก่อนนะครับโอเค จะได้เปลี่ยนมาเป็นซันจินะครับจุดประสงค์ของคลิปก็คือรีวิวซันจินะครับ มา ตัวนี้ฮะเวลร้อยมันจะโหดมากเลยนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ skill charge ทั้งสอง skill นะครับ skill ม้วนควงสวรรค์ครับผมแนะนำให้ศัตรูกด dodge ไปก่อนนะครับค่อยกด มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การโดนนะครับ มามายังไงหนวดดำ หนวดดำยังไงสเน็กแมนยังไงสเน็กแมนยังไงมา เอ้ยมันต่อยเพื่อนเราอะเฮ้ยทำไมเราได้ไป perfect dodge วะ งงเลยเนี่ย ชุบ เตะไปสิครับอือหือแต่เตะไม่เข้าเลยนะเพื่อนๆเตะเข้าแค่สี่พันเองสองตายอยู่นะครับได้อยู่ โอ้โหเพื่อน อันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนสัตว์ไปก่อนมันเกือบตายเนาะ เอาไรเพื่อน เอาไรแชง เอาไรครับโอ้โหแตกไปสองนะครับ เจอพลังซันจิสิครับพลังแห่งความหื่นกามนะครับตัวนี้ ล่าสุดภาควานุคุนี่นี่โอ้โหโคตรเถื่อนโอ้โหตายครับเพื่อนๆ เจอมาสารจากระยะไกลเนาะ ไม่ไหวครับโอ้โหตอนนี้คดีจะพลิกแล้วนะครับต้องรีบไปครับโซโรจูโร่ ไปเลยนะครับ ไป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  ไป เอายังไงวะ ชบโดนไม่โดนตายสิครับ เฮลเมโปนะครับ น่าจะไปเนียนธงเนาะแต่น่าจะยากเนาะจังหวะนี้ เพราะทีมเราค่อนข้างได้เปรียบนะตอนนี้ชบเอาโหเหี้ยโดนอยู่เหรอ โอ้โหว้าวไปเลยครับโอ้โห โคตรว้าวได้ยังไงวะ อืมมากำลังมันเลยนะครับจบตายไปก่อนเสียดายนะไม่งั้นเก็บเป็นยี่สิบตัวโอ้โห หยอกๆครับหยอกๆคะแนนนะครับ ได้ที่สองไปนะครับสำหรับตานี้โอเค มาครับมาเริ่มตาต่อมากันดีกว่านะครับ อยู่กับด่านเดิมเนาะมารีนฟอร์ดนะ มารีนฟอร์ดมารีนฟอร์ด โอเคครับ แต่ทีมแสนสี่เนาะ อีกทีมก็แสนสี่นะครับ ปาร์ตี้ของผมนี้ stat ประมาณสามหมื่นหกนะครับ stat ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าผมจัดทีมฟูๆนะรหัสของผมจะได้อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย เนาะ แต่นี้ได้ประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับใช้โซโรจูโร่กับซันจิเนาะ ซับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แท็ก พอดีครับไม่ได้เยอะมากเนาะ ดึงโอเคได้ธงกลางนะครับ เพื่อนดึงให้กันเนาะ ปั๊มไปครับวิ่งมาปั๊มไปอย่าเพิ่งไปบวกเพื่อน โอ้โหรีบไปบวกทำไมวะ ปั๊มก่อนก็ได้มามันดวลกันดีกว่ามา มึงกับกูมันไม่ถูกกันอยู่เลยจ้ะมาโอ้โหโดนอยู่ครับ โดนไปเจ็ดพันโอ้โหโดนครับอือ เจอมันเปิดก่อนไปสอง skill นะครับ แต่ skill เรายังเหลือเต็มครับไม่ต้องไปกลัวมัน มา โอ้โห หนึ่งสอง เตะไปครับแตกไปสิครับโอ้โห จะมาสู้กับเรามันยากนะครับ เราเป็นเทพนะครับเพื่อนๆ เราชนะสีฟ้านะครับโซโรจูโร่ตัวนี้น่าจะถึงแก่กรรมเนาะ โดนแตกไปสิครับอือหือเห็นไหม บอกแล้วนะครับโซโรจูโร่ตัวนี้อยู่ยาก อยู่ยากครับ ลูฟี่ยังไงโอ้โหมันเข้ามาไม่ถึงครับมันติด skill ของสเน็กแมนพอดีโอ้โหตายนะครับ มันกดโอเรสฮอกมาก่อนนะครับไม่งั้นเมื่อกี้น่าจะได้เนาะ เตะอีกทีก็น่าจะตายกันนะเมื่อกี้ เตะเข้าทีเป็นหมื่นนะครับโอ้โห อันนี้ขนาดใส่เหรียญไม่ attack นะ ใส่ attack นิดเดียวเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นนะ อืมใจขึ้นเลยว่ะ มาครับต่อกัน ดูเชิงไปก่อนนะครับอย่างเชิงเนาะเหมือนนักมวยเนาะ โอ้โหโดนหมัดมันผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นนะเนาะแต่ผมไม่ทันเนาะ ตั้งตัวไม่ทัน เดี๋ยวมันน่าจะ skill อันนี้นะเห็นไหม เนี่ยเราก็รอสับเอามันใช้ dodge ก่อนนะครับมันไม่กด dodge เราสับไม่ได้โอ้โหเจอเพื่อนเคาน์เตอร์ไปนะครับ โอ้โหไม่รู้แผนเลยว่ามันจะรีบเคาน์เตอร์ทำไมวะสับไปครับโดนอยู่ครับเข้าเจ็ดพันเองสเน็กแมนตอนนี้นี่เกาะหนานะครับโอ้โหแตกเลยว่ะ ไม่ได้สับมันนะครับเจอมันต่อยไปโอ้จูเนียร์นะครับจูเนียร์คุง ทำกับเราได้มาครับต่อกันกับซันจินะครับ วิ่งไปซันจิวิ่งไปวิ่ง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 ธงโดนน้ำนะเพื่อน โอ้โหดูมันสับกันครับยับเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โดนไหมโอ้โหไม่โดนสักตัวนะครับ โอ้ตายแบบเนี้ยแบบนี้ตายสิ แบบนี้ไม่ไหวนะครับ แล้วก็เพื่อนของเราไม่มีใครไปเนียนธงกันนะครับเตะไปครับตายไปหนึ่งนะครับ โอ้โหเตะได้หนึ่งตัวนะครับ เอาได้ไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยทีมกูตานี้ไม่น่ารอดนะครับเพื่อนๆ คะแนนของเราก็ได้น้อยมากนะครับสำหรับตานี้เพราะเราไม่ได้ดึงธงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเนาะ มัวแต่ยืนดูเชิงจะบวกอย่างเดียวไม่เป็นไรครับชิวๆไป เดี๋ยวมาดูคะแนนกันอีกครับ น่าจะได้ที่สุดท้ายนะครับสำหรับเรา เห็นไหมครับได้ที่สุดท้ายนะครับ คะแนนเฉลี่ย โอ้โห ขอโทษด้วยนะครับสำหรับตานี้ โอเค เดี๋ยวไปแก้มือกันต่อปะ มาครับตาสุดท้ายของเรานะครับ ทำไมตานี้บอทมันเยอะอย่างมาดูครับ ซูชิปอนเบรดโคตาตุอะไรเนี่ย โอ้โห มีแต่บอทนะครับตานี้ อันนี้โหมด ranking นะครับ อันนี้ ranking นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเนาะ ไม่ใช่โหมดธรรมดานะครับเนี่ย โอ้โห stat ทีมแสนเดียวนะครับ โอ้โหวิแชงน่าจะแบกได้นะตอนนี้ อีกทีมแปดหมื่นนะครับ แย่กว่าเรานะครับ มันจะมีฟอสครับ ฟอสกับตู่สามนิ้วนะครับ มาเจอกับซีบ้ากับอะไรวะเพื่อนเราชื่ออะไรจำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมาเจอกันหน่อยมา โอ้ ทีมเราตานี้ ดีกว่านะครับ โอ้ทำไมแม่งเจอบอทสองตัวเลยวะ โอ้โห มีแต่บอทนะครับ เพื่อนๆตานี้ เมื่อรู้ว่ามีแต่บอทนะครับ อย่ารอช้าครับ รีบขึ้นไปนะครับ เจอคนผมก็ไม่กลัวตอนนี้มา ซาโบก็แม่งเป็นสีฟ้า หนวดดำเดี๋ยวแชงจัดการไม่ต้องกลัวครับ เนี่ย ไปเลยมา มา กูขอบวกกับเพื่อนมา เอาเตียว เอาเตียว เตียวมาทำไม เดินมาทำไม เดินมาทำไม ทำอะไร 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 ไอ้บอท โอ้โห ไอ้บอทบ้าเอ้ย เห็นไหมหนวดดำจะตายแล้วนะ เห็นไหม เนี่ย เอาซาโบทำอะไร ซาโบ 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 ซาโบทำอะไรไม่แตกนะครับ มันเป็นสายป้องกันเนาะ มันถึกพอตัวมาเนาะ โอ้โห หนึ่ง สอง โอ้โห ว้าวนะครับ เฮ้ย ซาโบตัวนี้มันยังไงวะ โอ้โห มา หนึ่ง โอ้โห หนึ่ง สอง สามครับ แตกไปนะครับ เราสีเขียวนะครับ ไม่ต้องกลัวมันนะครับ ยังไงก็ชนะเนาะ โอ้โห โอ้โห ตานี้น่าจะจบที่ ห้าศูนย์ นะครับ ดูทรงแล้ว สงสารอีกทีมนะครับ แต่ว่าเพื่อแต้มนะครับ ต้องจำใจทำแบบนี้ เอา เอา อย่าบอกว่าเด้งนะ อย่านะมึง อย่า โอเค ไม่เด้งครับ โอ้โห ของเน็ตไม่ค่อยดี โอ้ เน็ตแดงว่ะ แตกไปหนึ่งนะครับ จินเบแตกครับ จินเบบอดหรือจินเบคนไม่รู้นะ น่าจะบอดเนาะ ควงสว่านไปเตะครับ โอ้โห ไม่แตกนะครับ ซาโบโคตรถึกครับ ชนะ ห้าศูนย์ นะครับสำหรับตานี้ โอ้โห สงสารว่ะ สงสารอีกทีก็ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซันจิของเรานะครับ โอเค โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซันจิขาดำนะครับ ตัวละครค่อนข้างโหดแต่ผมฝีมือกากเองนะครับ ใครสนใจก็เอาไปปั้นไปใช้ในแรงดูได้นะครับสำหรับตัวนี้กะจังหวะดีๆโคตรโหดครับ โอเคครับ วันนี้ก็ พอกันเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย